ยินดีต้อนรับสู่ช่อง WAR โลก podcast ค่ำคืนนี้สัญญาณกลายเป็นสมรภูมิที่เงียบที่สุดแต่โหดที่สุดของสงครามยูเครน เพราะเมื่อระบบสื่อสารดาวเทียมที่รัสเซียเคยอาศัยอย่างมีประสิทธิภาพถูกตัดวงจร หรือถูกจำกัดการใช้งานแบบกะทันหัน จังหวะของสนามรบก็เปลี่ยนไปทันที รายงานจากแนวหน้าเล่าว่าในหลายพื้นที่ความถี่ของโดรน เอฟ พี วี และปฏิบัติการโจมตีแบบประสานหน่วยลดลงอย่างเห็นได้ชัด ไม่ใช่เพราะปืนเงียบลง แต่เพราะการสั่งการ การปรับเป้าหมาย และการส่งข้อมูลในวินาทีชี้เป็นชี้ตายเริ่มสะดุด เหมือนวงออเคสตราที่นักดนตรีเก่งทุกคนยังอยู่ครบ แต่ conductor ถูกปิดไมค์ สิ่งที่ถูกพูดถึงมากคือแนวทาง whitelist หรือการยืนยันตัวตนของอุปกรณ์แบบเข้มงวด อุปกรณ์ที่ไม่ได้รับอนุญาตหรืออยู่ในกลุ่มเทากลุ่มดำจะถูกปิดการเชื่อมต่อทำให้การใช้ระบบสื่อสารบางประเภทของฝ่ายรัสเซียไม่ลื่นไหลเหมือนเดิม ยูเครนมองว่านี่คือหน้าต่างโอกาสที่ทำให้การป้องกันภัยจากโดรนที่เคยพุ่งลึกเข้ามาได้ง่าย ถูกจำกัดวงมากขึ้น และช่วยให้แนวรับหายใจได้บ้าง แต่ในเวลาเดียวกันฝ่ายยูเครนเองก็ย้ำชัดว่านี่ไม่ใช่ชัยชนะถาวร เป็นเพียงการลดแรงกดดันแบบชั่วคราว เพราะรัสเซียยังมีช่องทางสื่อสารอื่น และย่อมหาวิธีชดเชยให้กลับมาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพอีกครั้ง ประเด็นสำคัญที่สุดจึงไม่ใช่แค่ใครโดนตัดสัญญาณ แต่คือบทเรียนของสงครามยุคใหม่ที่บอกเราว่าเทคโนโลยีไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือ มันคือเส้นเลือดของการรบ หากเส้นเลือดสะดุดแม้เพียงไม่กี่ชั่วโมง ความได้เปรียบก็สั่นคลอนได้ทันที และในสมรภูมิที่ทุกวินาทีมีราคาเท่าชีวิต การสื่อสารที่สะดุดหนึ่งครั้งอาจแปลว่าแผนรุกทั้งแผนต้องชะงัก หรือแปลว่าฝ่ายตั้งรับมีเวลาพอจะตั้งหลักยื้อพื้นที่และรักษาคนของตัวเองไว้ได้มากขึ้น คืนนี้เราจึงเห็นภาพชัดว่าสงครามสัญญาณไม่ได้ดังเหมือนเสียงระเบิด แต่มันเปลี่ยนทิศทางของเสียงระเบิดได้ และนี่อาจเป็นเพียงบทแรกของเกมใหม่ที่ทั้งสองฝ่ายกำลังเร่งเรียนรู้ให้เร็วที่สุดก่อนที่หน้าต่างโอกาสจะปิดลงอีกครั้ง และถ้าตอนก่อนหน้าสัญญาณคือเส้นเลือดของสนามรบ ตอนนี้สิ่งที่รัสเซียกำลังทำคือการบีบหลอดเลือดใหญ่ของกองทัพยูเครนอย่างเยือกเย็นและเป็นระบบ เพราะเป้าหมายไม่ใช่การยึดพื้นที่ให้เร็วที่สุด แต่คือการตัดลมหายใจของแนวหน้า ด้วยการปิดกั้นเส้นทางส่งกำลังบำรุงบนบกเพียงไม่กี่สายที่ยังหลงเหลืออยู่ รายงานจากหลายแหล่งชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่ากองทัพรัสเซียได้ขยับหมากเข้าสู่ช่วงชี้ขาด พวกเขาเร่งกดดันแนวป้องกันสุดท้ายที่คุ้มกันถนนเส้นเดียว ซึ่งเชื่อมกลุ่มกำลังหลักของยูเครนกับแนวหลัง เมื่อปืนใหญ่และทหารราบรุกคืบเข้าคุมพื้นที่รอบนอก หมู่บ้านและแนวป่าที่เคยเป็นกันชนเริ่มถูกยึดทีละจุด ภาพที่ปรากฏชัดคือวงล้อมที่ค่อยๆแคบลง ไม่หวือหวา แต่หนักแน่นราวกับกับดักที่ค่อยๆปิดฝา ยูเครนยังมีทางเลือกสำรอง นั่นคือเส้นทางเลียบทางรถไฟใกล้อ่างเก็บน้ำ แต่ทุกฝ่ายรู้ดีว่านี่คือทางรอดที่เปราะบาง หากเส้นนี้ถูกคุกคามพร้อมกัน ระบบส่งกำลังทั้งหมดอาจหยุดชะงักในเวลาอันสั้น และนั่นคือสิ่งที่รัสเซียกำลังคำนวณ พวกเขาไม่เพียงโจมตีจุดคอขวดเท่านั้น แต่ยังสร้างแรงกดดันเสริมในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อบังคับให้ฝ่ายยูเครนกระจายกำลังป้องกันหลายทิศทางพร้อมกัน จนไม่สามารถทุ่มทรัพยากรทั้งหมดไปอุดรอยรั่วจุดเดียวได้ เบื้องหลังหมากนี้คือแนวคิดทางทหารที่ชัดเจน หากศัตรูเลือกปกป้องเส้นเลือดเส้นสุดท้ายอย่างสุดกำลัง ก็จงเปิดบาดแผลใหม่ในจุดที่เขาไม่มีแรงพอจะรับมือ เมื่อศูนย์กลางกระจายเสบียงถูกคุกคาม การเคลื่อนย้ายกำลังจะช้าลง การหมุนเวียนทหารจะติดขัด และขวัญกำลังใจก็เริ่มสั่นคลอน โดยไม่ต้องเปิดฉากโจมตีใหญ่โตแม้แต่น้อย นี่จึงไม่ใช่การรุกแบบสายฟ้าแลบ แต่คือเกมอดทนของผู้ล่า ที่รู้ว่าทุกชั่วโมงที่เส้นทางส่งกำลังถูกบีบแคบลง คืออีกหนึ่งชั่วโมงที่ฝ่ายตรงข้ามอ่อนแรงลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และหากกับดักนี้ปิดสนิทเมื่อใด ผลลัพธ์อาจไม่ได้วัดกันที่จำนวนเมืองที่ยึดได้ แต่จะวัดกันที่ว่าใครยังมีเสบียง มีเวลา และมีโอกาสหายใจอยู่ในสนามรบ และใครไม่เหลืออะไรให้ถอยอีกต่อไป และเมื่อกับดักด้านโลจิสติกส์เริ่มบีบแน่นขึ้น ฉากต่อไปของเกมนี้ก็ขยับไปยังแนวพรมแดนตอนเหนือ พื้นที่ที่ความเงียบมักเป็นสัญญาณของพายุที่กำลังก่อตัว รายงานจากทิศทางซูมีบอกว่ารัสเซียกำลังขยายพื้นที่ควบคุมอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่การพุ่งทะลวงแบบหวือหวา แต่เป็นการขยับเส้นทีละนิดยึดหมู่บ้านเล็ก เมืองย่อย และจุดยุทธศาสตร์ที่เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่าย เมื่อเส้นเหล่านี้เชื่อมติดกัน ความได้เปรียบก็เริ่มสะสม ช้าแต่มั่นคง ในเวลาเดียวกันเงาของความเสี่ยงก็ทอดยาวกลับไปยังฝั่งรัสเซียเอง ข่าวกรองและการเคลื่อนไหวบางอย่างชี้ว่ายูเครนอาจกำลังรวมกำลังใกล้แคว้นเบลโกรด ความเป็นไปได้ของการผจญภัยทางทหาร ด้วยการข้ามพรมแดนถูกพูดถึงมากขึ้น แม้หลายฝ่ายจะย้ำว่ายังเป็นเพียงข่าวลือ แต่เพียงแค่ความเป็นไปได้นี้ก็เพียงพอจะบีบให้มอสโกต้องการกำลังส่วนหนึ่งไว้รับมือ ความตึงเครียดจึงไม่ได้อยู่แค่แนวหน้า หากแผ่ขยายไปตามแนวชายแดนที่ยาวและเปราะบาง ภาพรวมที่ปรากฏคือเกมชิงจังหวะ รัสเซียพยายามกดดันให้ยูเครนต้องตัดสินใจ จะทุ่มกำลังรักษาพื้นที่ที่กำลังถูกบีบในซูมี หรือจะเสี่ยงเปิดเกมรุกเชิงสัญลักษณ์ข้ามพรมแดนเพื่อเปลี่ยนสมการทางการเมืองและจิตวิทยา เพราะการรุกเข้าแดนรัสเซีย แม้จะไม่ยั่งยืนในเชิงทหาร แต่มีน้ำหนักเชิงสื่อและขวัญกำลังใจสูง ทว่าในอีกด้านมันก็อาจเปิดช่องให้แนวรับของตัวเองอ่อนแรงลงในจุดที่สำคัญกว่า นี่คือสมรภูมิที่ไม่มีคำตอบง่ายๆ ทุกก้าวย่างคือการแลกเปลี่ยนความเสี่ยงกับเวลา หากยูเครนเลือกเส้นทางพลยมภัย ผลลัพธ์อาจเป็นแรงสะเทือนทางการเมือง แต่หากรัสเซียยึดพื้นที่เพิ่มได้อย่างต่อเนื่อง เส้นแบ่งความได้เปรียบจะค่อยๆเอียงเข้าหาฝ่ายที่อดทนกว่า และในสงครามที่ยืดเยื้อเช่นนี้ บางครั้งชัยชนะไม่ได้ เกิดจากการเคลื่อนไหวที่ดังที่สุด หากเกิดจากการตัดสินใจที่เงียบที่สุด การรู้ว่าเมื่อใดควรรุก เมื่อใดควรยั้ง และเมื่อใดควรปล่อยให้ความกดดันทำงานแทนกระสุนปืน และเมื่อแรงกดดันตามแนวพรมแดนยังคงสั่นไหว ฉากถัดมาของสมรภูมิก็เคลื่อนกลับสู่พื้นที่อุตสาหกรรมและเมืองยุทธศาสตร์ ซาโปริเซีย และคอนสแตนติโนฟกา ที่ซึ่งจังหวะการรบไม่ได้ดังด้วยการพุ่งทะลวง หากหนักแน่นด้วยการคืบกินพื้นที่ ทีละช่วงเวลา รายงานภาคสนามชี้ว่า แม้บางช่วงการโจมตีของรัสเซียจะชะลอลงจากปัญหาการประสานงาน แต่ทิศทางโดยรวมยังไม่เปลี่ยน พวกเขาเลือกยึดจุดค้ำยัน สร้างฐานมั่น และเปิดทางสู่การเจาะลึกเข้าเมืองอย่างเป็นระบบ คอนสแตนติโนฟกากลายเป็นภาพสะท้อนชัดเจนของยุทธวิธีนี้ เมื่อรัสเซียยึดจุดยุทธศาสตร์รอบนอกได้สำเร็จ พื้นที่เหล่านั้นถูกแปรสภาพเป็นบันไดสำหรับก้าวถัดไป ไม่ใช่เพื่อบุกพรวดเดียว แต่เพื่อบีบให้ฝ่ายตั้งรับต้องถอยและกระจายกำลัง เมืองทั้งเมืองจึงเหมือนถูกวางกรอบด้วยแรงกดดันจากอากาศ โดรนลาดตระเวนและการโจมตีทางอากาศทำให้การเคลื่อนย้ายทุกอย่างกลายเป็นความเสี่ยงสูง จนแนวรบด้านตะวันตกของเมืองถูกเรียกว่าพื้นที่ตายอย่างไม่เป็นทางการ ในซาปอริเซียภาพก็ไม่ต่างกันมากนัก การยึดเส้นทางรถไฟและพื้นที่รอบนอกไม่ใช่เพียงชัยชนะเชิงพื้นที่ แต่คือการตัดเส้นเลือดฝอยของการส่งกำลัง เมื่อทางเลือกของการลำเลียงลดลง ทุกการป้องกันย่อมอ่อนแรงลงตามเวลา และนี่คือเกมที่รัสเซียถนัดการบังคับให้ศัตรูต้องตัดสินใจภายใต้แรงกดดันที่เพิ่มขึ้นทุกชั่วโมง อย่างไรก็ตาม ฝ่ายยูเครนยังไม่ยอมถอยง่ายๆ พวกเขาใช้การโจมตีเป็นหย่อมๆ กลุ่มเล็ก เคลื่อนไหวเร็ว เพื่อแสดงการมีอยู่และยื้อจังหวะ แต่ในสนามรบที่อากาศถูกครอบงำ ความพยายามเหล่านี้มีต้นทุนสูง และไม่อาจเปลี่ยนสมดุลได้ในทันที บทสรุปของฉากนี้จึงยังไม่ใช่การล่มสลายฉับพลัน หากเป็นการถูกบีบพื้นที่หายใจลงเรื่อยๆ นี่คือสงครามของความอดทน เมืองไม่ได้พังในคืนเดียว แต่ถูกทำให้ยืนอยู่ยากขึ้นทุกวัน และเมื่อทางอากาศปิด ทางบกแคบลง การตัดสินใจที่เหลืออยู่ก็ยิ่งหนักหน่วง สำหรับผู้ฟังทุกคน นี่คือสัญญาณว่า เกมในซาโปริเซียและคอนสแตนติโนฟกาไม่ได้วัดกันที่เสียงระเบิดที่ดังที่สุด แต่ที่ความสามารถในการอยู่รอดภายใต้แรงกดดันที่ไม่เคยผ่อนคลาย จนกว่าเมืองจะเลือกชะตาของตัวเอง หรือถูกชะตาเลือกแทน และเมื่อแนวรบภาคพื้นดินถูกบีบอย่างต่อเนื่อง ท้องฟ้าก็กลายเป็นเวทีหลักของแรงกดดันระลอกใหม่ การโจมตีทางอากาศขนาดใหญ่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเขย่าระบบมากกว่าจะวัดผลด้วยภาพความเสียหายเพียงฉากเดียว คืนหนึ่งที่เสียงไซเรนดังยาว กลายเป็นคืนที่ยูเครนต้องรับมือกับคลื่นอากาศยานไร้คนขับนับร้อย ลากตามด้วยขีปนาวุธความเร็วสูงและขีปนาวุธร่อนเชิงยุทธวิธี เป้าหมายไม่ใช่แค่จุดใดจุดหนึ่งแต่คือเครือข่าย ตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานคลังอาวุธไปจนถึงฐานทัพและศูนย์ซ่อมบำรุงฝ่ายยูเครนประกาศว่าสามารถสกัดและกดดันเป้าหมายส่วนใหญ่ได้ระบบป้องกันภัยทางอากาศยังคงทำงานภายใต้ภาระหนักแต่ในสงครามยุคโดรนจำนวน คืออาวุธอย่างหนึ่งต่อให้สกัดได้มากเพียงใด แค่ไม่กี่ลำหรือไม่กี่ลูกที่หลุดรอดก็เพียงพอจะสร้างแรงสะเทือนต่อการปฏิบัติการและขวัญกำลังใจ รายงานจากแหล่งข่าว Open Source ชี้ไปยังฐานทัพอากาศสำคัญที่ถูกเลือกเป็นเป้าฐานซึ่งมีความหมายเชิงสัญลักษณ์และเชิงยุทธศาสตร์เพราะเป็นทั้งพื้นที่สำรองการฝึกและโครงสร้างรองรับอากาศยาน สารที่ถูกส่งผ่านท้องฟ้าในค่ำคืนนั้นชัดเจน รัสเซียต้องการแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเปิดฉากโจมตีแบบผสมผสานโดรนเพื่อทำให้ระบบป้องกันล้า ขีปนาวุธเพื่อทดสอบช่องว่างและการโจมตีซ้ำเพื่อย้ำว่าความกดดันยังไม่จบ ขณะเดียวกันคำกล่าวของผู้นำยูเครนหลังการโจมตีก็สะท้อนความจริงอีกด้านว่าประสิทธิภาพการป้องกันต้องถูกยกระดับอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะการรับมือโดรนที่เข้ามาเป็นฝูงในภาพใหญ่ นี่ไม่ใช่เพียงการแลกหมัดบนท้องฟ้าแต่คือการแข่งขันด้านความอึดของระบบ ใครจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องใช้ทรัพยากรมากกว่า ใครจะบังคับให้ต้องซ่อมฟื้นและปิดช่องโหว่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และในสงครามที่ยืดเยื้อเช่นนี้ทุกคืนที่ฟ้าไม่เงียบคืออีกคืนที่ความกดดันสะสมเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชั้นสำหรับผู้ฟังนี่คือบทต่อเนื่องของเรื่องเดียวกันจากภาคพื้นสู่ภาคอากาศเมื่อถนนแคบลงเมืองถูกบีบและสัญญาณสะดุดท้องฟ้าจึงถูกใช้เป็นค้อนหนักเพื่อย้ำว่าเกมยังไม่เปลี่ยนและฝ่ายที่ปรับตัวได้เร็วกว่า ทั้งในเทคโนโลยีและการตัดสินใจ จะเป็นฝ่ายที่ยืนอยู่ได้ยาวกว่า ในสนามรบที่ไม่มีเวลาพักหายใจนี้และท่ามกลางเสียงระเบิดที่ยังไม่เงียบลง เวทีการเมืองระหว่างประเทศก็ขยับหมากไปพร้อมกันเพราะสงครามครั้งนี้ไม่ได้ตัดสินกันแค่ที่แนวหน้าหากถูกขับเคลื่อนจากโต๊ะเจรจาและสายการส่งอาวุธข้ามทวีปคำประกาศจากวอชิงตันและสำนักงานใหญ่เนโต ส่งสัญญาณชัดเจนว่าเกมนี้ยังไม่ถึงตอนจบสหรัฐยืนยันจะเดินหน้าสนับสนุนยูเครนต่อไปผ่านกลไกของพันธมิตรยุโรปขายอาวุธให้ชาติสมาชิกแล้วให้อาวุธเหล่านั้นไหลสู่แนวรบเพื่อค้ำยันความสามารถในการป้องกันตัวของเคียฟ แกนหลักของความช่วยเหลือถูกเน้นไปที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศและการป้องกันขีปนาวุธเพราะในยุคที่โดรนและขีปนาวุธกลายเป็นอาวุธรายวันใครป้องกันท้องฟ้าได้ดีกว่าคนนั้นมีเวลาและพื้นที่ให้หายใจมากกว่าแต่ในขณะเดียวกัน สหรัฐก็ยังไม่ปิดประตูต่ออาวุธเชิงรุกด้วยเหตุผลตรงไปตรงมาหากตัดความสามารถโจมตีออกไปยูเครนก็จะถูกบีบให้ตั้งรับอย่างเดียวและเสียอำนาจต่อรองทั้งในสนามรบและบนโต๊ะเจรจา ฉากหลังของคำประกาศเหล่านี้คือการเจรจาที่อาบูดาบี วงหารือที่มีทั้งรัสเซีย สหรัฐ และยูเครนเข้าร่วม แม้ยังไม่มีผลลัพธ์เป็นรูปธรรม แต่ก็สะท้อนว่าทุกฝ่ายกำลังพูดไปยิงไปพร้อมกัน รัสเซียเองตอบโต้ด้วยคำเตือนแข็งกร้าว อาวุธใดก็ตามที่ถูกส่งถึงยูเครนย่อมถูกมองเป็นเป้าหมายที่ชอบธรรม และการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องของเนโตเท่ากับการเข้าไปมีส่วนร่วมลึกขึ้นในความขัดแย้ง นี่คือสมดุลที่เปราะบาง ระหว่างการช่วยให้ยูเครนยืนหยัดกับความเสี่ยงของการยกระดับที่ไม่มีใครอยากรับผิดชอบโดยตรง สำหรับยุโรปเสียงจากวอชิงตันยังมาพร้อมความคาดหวังให้เพิ่มขีดความสามารถด้านกลาโหมของตนเอง เพราะสงครามครั้งนี้ได้เปลี่ยนความมั่นคงของทั้งทวีปไปแล้ว และไม่อาจพึ่งพาเพียงคนเดียวได้อีกต่อไป เมื่อเชื่อมโยงกับภาพก่อนหน้า ท้องฟ้าที่ไม่เคยเงียบ เมืองที่ถูกบีบ และเส้นทางส่งกำลังที่แคบลง การเมืองระหว่างประเทศจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวจากสนามรบ แต่คือแรงผลักที่ทำให้สงครามยืดหรือสั้นลง ทุกคำพูดจากผู้นำทุกลายเซ็นในข้อตกลง ล้วนสะเทือนถึงแนวหน้า และในค่ำคืนนี้สิ่งที่โลกได้ยินชัดเจนคือสงครามยูเครนยังไม่ถูกปล่อยให้จบง่ายๆ เพราะตราบใดที่อาวุธยังเดินทางและการเจรจายังไม่ให้คำตอบสุดท้าย เกมนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างหนักแน่น และไม่มีใครกล้ากระพริบตา และเมื่อแนวรบทางทหารยังคุกรุ่น อีกหนึ่งสมรภูมิที่ไม่ใช่ปืนก็เปิดฉากขึ้นอย่างชัดเจน สมรภูมิพลังงานและการค้าโลก การตัดสินใจของวอชิงตันในการผ่อนคลายแรงกดดันต่ออินเดีย ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องภาษีศุลกากร แต่คือหมากใหญ่ที่เชื่อมโยงสงครามยูเครนเข้ากับเสถียรภาพของตลาดพลังงานทั้งเอเชียและโลก สหรัฐเลือกปลดล็อกภาษีเพิ่มเติมที่เคยใช้เป็นเครื่องมือกดดัน และกับคำมั่นของนิวเดลีว่าจะค่อยๆลดบทบาทของน้ำมันรัสเซีย และหันไปเพิ่มการนำเข้าพลังงานจากอเมริกาแทน ในเชิงสัญลักษณ์ นี่คือการส่งสารว่าพลังงานไม่ใช่แค่สินค้า แต่คืออำนาจต่อรองทางภูมิรัฐศาสตร์ การที่อินเดียถูกเชิญให้เข้ามาอยู่ในกรอบความร่วมมือใหม่ทางด้านพลังงานและกาโหม ระยะยาวถึง สิบ ปี สะท้อนความพยายามของสหรัฐในการดึงพันธมิตรหลักในเอเชียใต้ ออกจากเงาของรัสเซียอย่างค่อยเป็นค่อยไป ข้อตกลงการค้าหลายแสนล้านดอลลาร์ที่ถูกพูดถึงไม่ได้หมายถึงตัวเลขบนกระดาษเท่านั้น แต่หมายถึงการจัดวางตำแหน่งใหม่ของอินเดียในระเบียบโลกที่กำลังสั่นคลอน อย่างไรก็ตาม ความจริงในภาคปฏิบัติกลับซับซ้อนกว่านั้น โรงกลั่นน้ำมันของอินเดียยังต้องพึ่งพาน้ำมันดิบจากรัสเซียที่เหมาะกับโครงสร้างทางเทคนิคมากกว่า การเปลี่ยนแหล่งนำเข้าในทันทีจึงไม่ง่าย และเสียงจากตลาดก็เตือนว่าคำประกาศทางการเมืองอาจเดินเร็วกว่าความเป็นจริงทางอุตสาหกรรม นี่คือช่องว่างระหว่างเจตจำนงกับความสามารถที่ยังต้องใช้เวลาอุดให้เต็ม เมื่อมองจากมุมกว้าง ข้อตกลงนี้ช่วยคลายความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับอินเดียในระยะสั้น ลดแรงเสียดทานทางการค้า และเปิดพื้นที่ให้ทั้งสองฝ่ายหายใจในช่วงที่เศรษฐกิจโลกเปราะบาง แต่ในอีกด้านมันก็ย้ำให้เห็นว่า สงครามยูเครนได้ขยายตัวออกนอกสนามรบไปไกลกว่าที่หลายคนคาดคิดจากทุ่งหญ้าและเมืองที่ถูกถล่มไปสู่ท่าเรือโรงกลั่นและเส้นทางเดินเรือของพลังงานโลกและเมื่อเชื่อมต่อกับฉากกอหน้าการสนับสนุนทางทหารการเจรจาที่อาบูดาบีมาพลังงานของสหรัฐและอินเดียจึงไม่ใช่เรื่องแยกส่วนหากเป็นอีกฟันเฟืองหนึ่งในเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่กำลังกำหนดทิศทางของสงครามและสันติภาพพร้อมกันนั้นมันก็เตือนเราว่าในโลกปัจจุบันการตัดสินใจเรื่องน้ำมันหนึ่งลำอาจส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงแนวหน้าที่อยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตรและเกมนี้ยังคงเดินต่อไปอย่างเงียบงันแต่ทรงพลังไม่แพ้เสียงปืนใดๆและเมื่อหมากพลังงานของสหรัฐกับอินเดียเริ่มขยับอีกด้านหนึ่งของกระดานโลกรัสเซียก็ไม่รอช้าในการส่งสัญญาณตอบโต้ มอสโกเลือกย้ำจุดยืนอย่างชัดเจนว่าจีนคือเสาหลักทางพลังงานที่มั่นคงที่สุดในห้วงเวลานี้การยืนยันว่าปักกิ่งคือผู้ซื้อน้ำมันและก๊าซรายใหญ่ที่สุดไม่ใช่แค่ข้อมูลทางเศรษฐกิจแต่คือถ้อยแถลงเชิงยุทธศาสตร์ที่บอกโลกว่ารัสเซียยังมีตลาดมีรายได้และมีพันธมิตรที่พร้อมเดินไปด้วยกันในระยะยาวการสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างผู้นำรัสเซียกับผู้นำจีนถูกนำเสนอในฐานะสัญลักษณ์ของ ความต่อเนื่องท่ามกลางแรงกดดันจากตะวันตก ความสัมพันธ์ด้านพลังงานถูกยกให้เป็นความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ ไม่ใช่เพียงการซื้อขายรายวันแต่เป็นโครงสร้างที่ผูกโยงกันด้วยท่อส่งพันธสัญญาระยะยาวและผลประโยชน์ร่วมที่ยากจะแยกออกจากกันตัวเลขการใช้จ่ายด้านพลังงานของจีนที่ถูกกล่าวถึงเป็นเหมือนหลักฐานว่า แม้โลกจะพยายามตัดรัสเซียออกจากระบบเศรษฐกิจบางส่วนแต่ มอสโกก็ยังมีเส้นทางหายใจของตัวเอง ในสำคัญของการเคลื่อนไหวนี้คือการถ่วงดุลหมัดจากวอชิงตัน เมื่อสหรัฐพยายามดึงอินเดียออกจากน้ำมันรัสเซีย รัสเซียก็เร่งตอกย้ำว่าตลาดเอเชียตะวันออกโดยเฉพาะจีนยังคงเปิดกว้างและพร้อมรองรับสิ่งนี้ทำให้ภูมิทัศน์พลังงานโลกซับซ้อนยิ่งขึ้นเพราะแทนที่จะเป็นเกมตัดขาดกลับกลายเป็นเกมย้ายเข้าจากตะวันตกสู่ตะวันออกจากตลาดเดิมสู่ตลาดใหม่ในสายตาของนักวิเคราะห์หนึ่งนี่คือการส่งสารถึงทั้งพันธมิตรและคู่แข่งว่ารัสเซียไม่ได้ยืนเดี่ยว และพร้อมจะปรับตัวตามแรงกดดันระดับโลกความสัมพันธ์กับจีนจึงไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำมันหรือก๊าซ แต่คือหลักประกันทางการเมืองเศรษฐกิจและอำนาจต่อรองบนเวทีระหว่างประเทศ และยิ่งสงครามยูเครนยืดเยื้อการพึ่งพาซึ่งกันและกันระหว่างมอสโกกับปักกิ่งก็ยิ่งลึกขึ้น เมื่อเชื่อมโยงกับตอนก่อนหน้าหมากของสหรัฐกับอินเดียภาพใหญ่จึงชัดขึ้นว่า สงครามครั้งนี้กำลังเขียนแผนที่พลังงานโลกใหม่อย่างเงียบๆไม่มีเสียงระเบิดไม่มีภาพควันไฟ แต่มีผลลัพธ์ระยะยาวไม่แพ้สนามรบใดๆและในเกมที่พลังงานคือหัวใจ ใครรักษาลูกค้าไว้ได้มากกว่า คนนั้นย่อมมีอำนาจต่อรองมากกว่า ไม่ใช่แค่ในตลาด แต่ในชะตากรรมของสงครามและสันติภาพที่โลกทั้งใบกำลังจับตามองอยู่ในเวลานี้ และเมื่อสมดุลพลังงานโลกกำลังถูกเขียนใหม่ เสียงจากยุโรปก็เริ่มดังชัดขึ้น ไม่ใช่เสียงเรียกร้องให้รบต่อ แต่เป็นเสียงที่พยายามหาทาง หยุดเวลาแห่งความสูญเสีย ผู้นำเยอรมนีส่งสารตรงไปยังทั้งมอสโก เคียฟ และวอชิงตันว่า ยุโรปพร้อมมีส่วนร่วมในการเจรจาสันติภาพ แต่จะไม่เดินเกมเดี่ยว ไม่เปิดช่องสื่อสารลับคู่ขนาน และไม่แยกตัวออกจากกรอบร่วมของยูเครนและสหรัฐ นี่คือเส้นแดงที่เบอร์ลินขีดไว้ชัดเจน สันติภาพต้องมาในนามของความเป็นเอกภาพ ไม่ใช่ผลประโยชน์เฉพาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถ้อยแถลงนี้สะท้อนความระมัดระวังของยุโรปอย่างลึกซึ้ง เพราะบทเรียนจากอดีตบอกชัดว่าการเจรจาที่ขาดเอกภาพอาจกลายเป็นชนวนแตกแยกมากกว่าทางออก เยอรมนีจึงเลือกบทบาทผู้ประสานมากกว่าผู้ชี้นำ พร้อมย้ำว่าทุกก้าวต้องเดินไปพร้อมกันกับยูเครน กับสหรัฐ และกับพันธมิตรยุโรปทั้งหมด เพื่อหลีกเลี่ยงภาพของยุโรปที่อ่อนแอหรือถูกแบ่งแยกบนเวทีโลก ขณะเดียวกันท่าทีของฝรั่งเศสก็ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด การติดต่อและความพยายามเปิดบทสนทนากับมอสโกถูกอธิบายว่าอยู่ภายใต้การประสานงานกับเบอร์ลิน ไม่ใช่การเคลื่อนไหวลำพัง นี่คือความพยายามรักษาสมดุลที่ยากยิ่ง ระหว่างการเปิดประตูการทูตกับการไม่บ่อนทำลายจุดยืนร่วมของยุโรปและความเชื่อมั่นของยูเครน ในภาพใหญ่ ยุโรปกำลังเดินอยู่บนเชือกเส้นบาง ด้านหนึ่งคือความปรารถนาจะยุติสงครามโดยเร็ว อีกด้านคือความกลัวว่าการเร่งเจรจาโดยขาดเงื่อนไขที่รัดกุม อาจนำไปสู่สันติภาพที่เปราะบางและไม่ยั่งยืน การย้ำว่าจะไม่ตั้งช่องทางคู่ขนาน จึงเป็นการส่งสารถึงทุกฝ่ายว่ายุโรปไม่ต้องการสันติภาพที่แลกมาด้วยความแตกแยกภายใน เมื่อเชื่อมโยงกับฉากก่อนหน้า เกมพลังงาน การจัดวางพันธมิตร และแรงกดดันจากมหาอำนาจ ท่าทีของยุโรปจึงเป็นอีกฟันเฟืองสำคัญในเครื่องจักรของสงครามและการเจรจา เสียงนี้อาจไม่ดังเท่าเสียงอาวุธ แต่มีน้ำหนักในระยะยาว เพราะหากยุโรปยืนหยัดได้อย่างเป็นหนึ่งเดียว มันอาจกลายเป็นสะพานที่ทำให้การพูดคุยมีความหมายมากขึ้น และในค่ำคืนนี้สิ่งที่ผู้ฟังควรรับรู้คือ สงครามยูเครนไม่ได้มีแค่ผู้ชนะหรือผู้แพ้ในสนามรบ แต่ยังมีการต่อสู้เพื่อกรอบของสันติภาพบนโต๊ะการทูต และยุโรปกำลังบอกโลกอย่างชัดเจนว่า หากสันติภาพจะมาถึงมันต้องมาพร้อมความเป็นเอกภาพ ไม่ใช่รอยร้าวที่ลึกกว่าเดิม และเมื่อเวทีการทูตของยุโรปยังเดินอย่างระมัดระวังเสียงระเบิดก็ย้อนกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง ตามแนวชายแดนรัสเซีย-ยูเครน เหตุโจมตีโครงสร้างพื้นฐานพลังงานในแคว้นชายแดนของรัสเซีย สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนรูปแบบยุทธวิธีของยูเครนอย่างชัดเจน จากเดิมที่เน้นเป้าหมายทางทหารโดยตรง วันนี้การโจมตีแบบผสมผสาน ระหว่างจรวดความแม่นยำสูงกับฝูงโดรนถูกใช้เพื่อทดสอบและกดดันระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียอย่างเป็นขั้นเป็นตอน เป้าหมายไม่ใช่ฐานทัพหรือแนวหน้าแต่คือระบบไฟฟ้าเส้นประสาทของชีวิตพลเรือนและโลจิสติกส์หลังแนวรบการโจมตีลักษณะนี้ถูกออกแบบมาให้สร้างภาวะ overload ทำให้ฝ่ายป้องกบอันต้องรับมือกับภัยคุกคามหลายทิศหลายระดับพร้อมกันแม้ความเสียหายจะถูกควบคุมและซ่อมแซมได้อย่างรวดเร็วแต่สารที่ถูกส่งออกมาชัดเจนมากยูเครนต้องการแสดงให้เห็นว่าพวกเขายังมีความสามารถในการโจมตีกลับและสามารถทำให้หลังบ้านของรัสเซียไม่สงบได้ ในเชิงยุทธศาสตร์นี่คือการขยายสนามรบทางจิตวิทยาการทำให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนรู้สึกถึงแรงกดดันของสงครามโดยตรงเป็นการบีบให้มอสโกต้องกระจายทรัพยากรจากแนวหน้าไปปกป้องโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศและเมื่อทรัพยากรถูกดึงออกไปความยืดหยุ่นในแนวรบก็ย่อมลดลงตามไปด้วยนี่ไม่ใช่การโจมตีเพื่อชัยชนะฉับพลันแต่คือการกัดกร่อนศักยภาพในระยะยาวขณะเดียวกันการเลือกเป้าหมายพลังงานก็สะท้อนความจริงอันโหดร้ายของสงครามยุคใหม่ เส้นแบ่งระหว่างสนามรบกับชีวิตพลเรือนเลือนรางลงเรื่อยๆทุกการดับไฟ แม้เพียงชั่วคราวก็กลายเป็นสัญลักษณ์ว่าความมั่นคงไม่ใช่สิ่งที่รับประกันได้อีกต่อไป และเมื่อฤดูหนาวยังคงกดทับภูมิภาคนี้การโจมตีลักษณะดังกล่าวยิ่งมีน้ำหนักทางจิตวิทยามากกว่าความเสียหายทางกายภาพนี่คือฉากล่าสุดของสงครามที่ไม่มีพื้นที่ปลอดภัยอย่างแท้จริงไม่ว่าคุณจะอยู่แนวหน้าหรืออยู่หลังแนวรบหลายร้อยกิโลเมตรสงครามสามารถแตะต้องชีวิตประจำวันได้ทุกเมื่อและยิ่งการโจมตีแบบนี้เกิดบ่อยขึ้นเท่าไหร่ ความเสี่ยงของการยกระดับความขัดแย้งก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยเมื่อมองย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้ ภาพของสงครามยูเครนปรากฏชัดในฐานะสงครามหลายมิติตั้งแต่สงครามสัญญาณการตัดเส้นทางโลจิสติกส์การรุกคืบเชิงพื้นที่การครอบงำทางอากาศเกมอาวุธของเนโตสมรภูมิพลังงานโลกไปจนถึงการทูตของยุโรปและการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานชายแดน ทุกส่วนเชื่อมโยงกันเป็นโครงข่ายเดียว ไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยว ในฐานะนักวิเคราะห์ผมมองว่าแนวโน้มในระยะใกล้คือการยึดเกมมากกว่าการปิดฉากฝ่ายใดฝ่ายยีหนึ่งยังไม่พร้อมจ่ายราคาของการแพ้และมหาอำนาจภายนอกก็ยังไม่เห็นจุดสมดุลที่ยอมรับได้การโจมตีเชิงสัญลักษณ์และการบีบทางเศรษฐกิจพลังงานจะเพิ่มขึ้นควบคู่กับการเจรจาที่ดำเนินไปอย่างเชื่องช้าโลกจะยังได้ยินคำว่าสันติภาพควบคู่กับเสียงอาวุธไปอีกระยะทางการเมือง เราอาจเห็นแรงกดดันภายในหลายประเทศเพิ่มสูงขึ้นทั้งจากภาระงบประมาณความเหนื่อยล้าของสังคมและความไม่แน่นอนด้านพลังงาน สิ่งเหล่านี้อาจบีบให้บางฝ่ายเริ่มจริงจังกับการเจรจามากขึ้นในช่วงปลายปีแต่สันติภาพที่เกิดขึ้นหากเกิดจะเป็นสันติภาพแบบเปราะบาง ต้องอาศัยการค้ำประกันระยะยาวจากหลายขั้วอำนาจ และนั่นคือความจริงของสงครามครั้งนี้ มันไม่ได้จบด้วยกระสุนสุดท้าย แต่มันจะจบเมื่อทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่าต้นทุนของการสู้ต่อสูงกว่าต้นทุนของการหยุด และจนกว่าจะถึงวันนั้น โลกยังต้องติดตามสมรภูมิยูเครนด้วยลมหายใจที่ระมัดระวัง เพราะทุกการขยับอาจเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ ทั้งของสงคราม และของระเบียบโลกที่กำลังก่อตัวขึ้นใหม่อย่างช้าๆ แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ข่าวสารของเราขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังข่าวสารทางช่อง WAR โลก podcast กดสมัครสมาชิกช่องเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ ล่าสุดกดถูกใจวิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้เราพัฒนาช่องต่อไป สวัสดีและพบกันใหม่ในข่าวสารครั้งต่อไป